ตอนนี้ตี 5แล้วนะคะ พวกเธอไม่ตื่นนอนกันเหรอ ฮะ พวกเธอไม่ตื่นนอนกันเหรอลูก ตื่นก็สาย อ้วนนะ เขาตื่นอ้วนจะไม่ตื่นนะ อ้วน <laughs> อุ้ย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  นี่ดูความขี้เกียจยังจะมานอนอยู่ข้างนอกอีก ยังไม่ไปวิ่งอีกอะ ไปดูสิ มันร้อนกลางวันนะเช้าๆก็ต้องออกไปวิ่งสิลูก สวัสดีตอนเช้าค่ะ อากาศตอนเช้านะคะ เด็กๆ เพิ่งตื่นนอน ไปเดินเล่นมั่งลูก ฝนตกทั้งคืน เจ้าไปไหนละ น่ะ เออ อ้วนไปไหนแล้วน่ะ หืม ฟ้ายังแลบอยู่เลย อ้วนไปไหนแล้วลูก อ้วนหายไปไหนเนี่ย โอ้อยู่โน่น หาอ้วนไม่เจอ มาเร็วไปหลังบ้านกัน ไปทำอาหารถวาย พระก่อนเร็วๆ ใส่บาตรลูกเร็ว